ตอนนี้ผมก็อยู่สี่แยกหัวไผ่นะครับ จะเลี้ยวขวานี่จะไปพนัสนิคมเลี้ยวซ้ายไปแปดริ้ว ถ้าตรงไปนี่จะไปออกเส้น สามสามหนึ่งนะครับ สามสามหนึ่งก็จะไปสนามชัยเขตจะไป กบินปราจีนนะครับผม ก็ระหว่างที่เราขับรถผ่านนะครับ เส้นนี้ก็จะมีแพกุ้งนะครับ โซนนี้จะเป็นแพกุ้ง นะครับผม ก็ เยอะมากนะครับผม ท่านใดสนใจที่จะรับกุ้งไปขายหรือจะรับปลาไปขายนะครับ แนะนำให้วิ่งมาดูเส้นนี้เลยครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผม นี่ครับ ครับก็จะเป็นบ่อกุ้งบ่อปลานะครับ มีผสมปนเปกันไปนะครับผม เยอะมากนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลานิล บ่อปลานิล ท่านใดที่จะมาซื้อนะครับ ก็คือแนะนำให้ไปที่แพปลาที่ที่เขารับซื้อโดยตรงนะครับ เราจะมาซื้อกับเจ้าของบ่อนี่เขาอาจจะไม่ได้ขายนะครับผม ก็อย่างที่ผมขี่รถผ่านมานะก็จะเป็นแพกุ้งแพปลานะครับ เราก็ไปรับซื้อตรงเราไปซื้อตรงนั้นเลยนะครับผม อันนี้ก็ด้านหน้านี่ก็จะไปโรงเรียนท่าข้าม ครับ อันนี้ก็รู้สึกจะเป็นบ่อปลานิลทั้งนั้นนะครับ นี่ครับบ่อปลานิลนะครับผม นี่ครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นบ่อกุ้งนะครับผม